อ่าอยากจะขอทราบเกี่ยวกับเรื่องของกรรมที่กำหนดชีวิตมนุษย์นะครับพระอาจารย์ให้พระอาจารย์ลองยกตัวอย่างว่าทำไมคนเราแต่ละคนเกิดมาไม่เท่ากันรวยจนเกิดมาพิการหรือว่าเกิดมาอายุสั้น
นะ อืม
บางคนก็อายุยืนเนี่ยครับกรรมเป็นเครื่องกำหนดชีวิตจริงหรือเปล่าครับแล้วก็
อืม อืม
ที่ผมทราบมาเหมือนกับทั้งพระอรหันต์บางรูปท่านก็ยังไม่พ้นกรรมก็โดนทำร้ายจนเสียชีวิตก็มีครับ
อืม อืมอืมสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมนี้อันหนึ่ง และทำกรรมอย่างไร รับผลของกรรมอย่างนั้นถ้าพูดว่าทำกรรมอย่างไรรับกรรมอย่างนั้นนี่ผิดนะ ต้องทำกรรมอย่างไรรับผลของกรรมอย่างนั้นเช่นเราฆ่าคนนี้ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องถูกคนนี้มาฆ่าเราฆ่าสัตว์ไม่จำเป็นว่าจะต้องถูกสัตว์นั้นมาฆ่าเรา คนที่ฆ่าสัตว์ผลของกรรมคืออายุสั้นทำมากทำบ่อยนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยนี่เรียกว่าผลของกรรมคุณทำอย่างนี้จะได้รับผลอันนี้ ผลของกรรมแบบนี้พุทธเจ้าไม่ให้เข้าไปคิดเป็นวิบากของกรรมวิบากของกรรมเนี่ยแบ่งเป็นสองระดับ ระดับของการกระทำพุทธเจ้าบอกอย่าคิดเป็นหนึ่งในอจินไตย ตถาคตเท่านั้นที่ทราบ นอกนั้นไม่มีใครทราบดังนั้นใครที่เที่ยวพยากรณ์ว่าเนี่ยคนนี้ไปทำกรรมเพราะเหตุนั้นมาเนี่ยไม่จริง พุทธเจ้าเท่านั้นที่ทราบจริงที่เหลืออนิจจังหมด ดังนั้นวิบากสิ่งที่เป็นอจินไตยสี่อย่างหนึ่งวิสัยของพระพุทธเจ้า วิบากของกรรม วิสัยของพระเจ้าวิสัยของผู้ได้ฌานวิบากของกรรมเรื่องของโลก สี่เรื่องนี้ไม่ควรคิด มีส่วนแห่งความวิปลาสใครคิดสี่เรื่องนี้จะวิปลาส วิบากของกรรมเนี่ยพุทธเจ้าจะบัญญัติเอาไว้เช่นโยมถามว่าแล้วคนพิการมาจากอะไร พุทธเจ้าก็จะมีบอกว่าเคราะห์ร้ายอันใหญ่หลวงของนักการพนันที่คาดไม่ถึง คือไปเกิดในนรกและหลังจากพ้นจากนรกแล้วก็มาเกิดเป็นคนพิการเศษกรรมยังมีอยู่ ตระกูลต่ำคนพิการคนยากจน นี่คือเศษกรรมตัวการพนันเนี่ยไม่ได้เป็นตัวทำให้ไปนรกแต่พระเจ้าบอกว่าเพราะเล่นการพนันแล้วเมื่อมีเหตุเริ่มเสีย พอเสียปุ๊บเนี่ยจะเริ่มประพฤติกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต ตัวนี้แหละเป็นตัวทำให้เขาไปนรก นะ นี่คือพระองค์จึงเรียกว่าเคราะห์ร้ายอันใหญ่หลวงที่นักการพนันคาดไม่ถึง คือต้องไปเกิดในนรกเพราะประพฤติทุจริตทางกายวาจาใจ หรือพระองค์ก็จะเป็นคนบอกว่าการที่ได้ลักษณะของมหาบุรุษสามสิบสองประการเพราะไปทำกรรมอะไรมา อย่างเช่นคนเนี่ยได้ตางามดุจตาวัว เพราะเป็นผู้ไม่ถลึงตาไม่ค้อนควัก ไม่จ้องลับหลังมองดูตรงๆด้วยสายตาแช่มชื่น ด้วยกรรมนี้คนเนี้ยเกิดในชาติใดๆจะมีตางามดุจตาวัว ในตาสีเขียวเข้มบาลีใช้คำว่าอภินีลังนีลังแปลว่าสีเขียวอภิคืออย่างยิ่งเขียวอย่างยิ่งซึ่งเราไปเสิร์ชข้อมูลในเว็บไซต์เนี่ย ในตาของมนุษย์ที่หายากที่สุดคือสีน้ำเงิน ดังนั้นเขียวเข้มก็คือประมาณน้ำเงินพระไตรปิฎกฝรั่งจะใช้คำว่า deep blue eye ก็คือตาสีน้ำเงิน จะเป็นในตาที่หายากที่สุด นี่คือสีของในตาที่เป็นมหาบุรุษ แล้วก็ถ้าผิวพรรณงามล่ะพระองค์จึงบอกว่านัยยะหนึ่งบอกว่าเป็นผู้ที่ชอบถามธรรมะ เมื่อเจอสมณพราหมณ์แล้วจะถามว่าอะไรคือกุศลอะไรคืออกุศลทำอะไรมีโทษทำอะไรไม่มีโทษ ทำให้เขาเกิดปัญญา มุมที่สองคือผิวพรรณงามผิวเนื้อละเอียดสีผิวดุจทองส่วนอีกอันหนึ่งการเป็นคนรูปงามผิวพรรณงามน่าดูน่าชมยิ่งนักเนี่ยเพราะเป็นผู้ให้ข้าวน้ำผ้ายวดยาน ระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ครั้นตายแล้วพวกนี้ก็จะเป็นผู้ที่มีรูปงามผิวพรรณงามน่าดูน่าชมยิ่งนัก แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่พระองค์บอกไว้ก็คือเขาจะต้องเป็นผู้ไม่มักโกรธ ไม่มากไปด้วยความคับแค้นใจ ถูกว่าแม้มากก็ไม่ขัดเคือง ไม่ฉุนเฉียวไม่กระฟัดกระเฟียดไม่กระด้างกระเดื่อง ไม่แสดงความโกรธความขัดเคืองหรือความไม่พอใจให้ปรากฏ พวกเนี้ยจะมีรูปงามผิวพรรณงามน่าดูน่าชมยิ่งนัก ลักษณะจะดีผิวพรรณจะดี นี่คือกรรมที่เขาจะได้ อยากเกิดในตระกูลสูงผู้เจ้าบอกว่าให้ละความตระหนี่อันเป็นมลทินอานิสงส์ห้าประการที่สมณะเข้าสู่บ้านเรือนของผู้ใด ที่ผู้นั้นจะได้หนึ่งการมีจิตเลื่อมใสในนักบวชผู้มีศีลผู้เข้าสู่บ้านเรือนของผู้ใด นั้นเป็นไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์ ดังนั้นเวลานิมนต์ภิกขุเข้าบ้านเนี่ยโยมไม่ต้องทำอะไรทำแค่ห้าอย่าง หนึ่งทำจิตเลื่อมใส สองลุกลับกราบไหว้ให้อาสนะ ลุกลับกราบไหว้ แล้วให้ที่นั่งท่าน นี้เป็นไปเพื่อการเกิดในตระกูลสูง การอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยกลายเป็นว่าเราเนี่ยจะได้สิ่งที่ตอบแทนมาคือตระกูลสูง ยิ่งเป็นผู้มีศักดาใหญ่ในอีกพระสูตรหนึ่งจะบอกเป็นผู้มีศักดาใหญ่ อันที่สามต่อมาคือการละความตระหนี่อันเป็นมลทิน ในนักบวชผู้มีศีลผู้เข้าไปสู่บ้านเรือนของผู้ใดนั้นเป็นไปเพื่อการได้เกียรติศักดิ์อันใหญ่ เมื่อละความตระหนี่แล้วจะจำแนกแจกทานตามสติกำลัง นี้เป็นไปเพื่อการได้โภคะอันใหญ่ ข้อสุดท้ายคือการได้ฟังธรรมะในนักบวชผู้มีศีลผู้เข้าไปสู่บ้านเรือนของผู้ใด นั้นเป็นไปเพื่อการได้ปัญญาอันใหญ่ คนคนหนึ่งจะมีปัญญาได้ยังไง นี่คือหนึ่งในเหตุผล เหตุผลอื่นมีอะไรอีก ละนิวรณ์ห้า อกุศลสามอย่างกามพยาบาทเบียดเบียนคนนี้จะมีปัญญา นั่นคือนั่งสมาธินั่นเองอยู่กับลมหายใจแค่นี้ปัญญามาละ นัยยะอีกอันหนึ่งคือเห็นอริยสัจสี่ เห็นการเกิดการดับ อริยสัจสี่ตัวสำคัญคือเกิดกับดับทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมีเกิดและมีดับ ไม่มีอะไรถาวร ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ชื่อว่ามีปัญญา นี่คือปัญญาสูงสุดเพราะเป็นปัญญาเครื่องชำระกิเลส ทำให้เราพ้นจากความแก่เจ็บตายได้ มีประเด็นอื่นไหม
ครับอยากสอบถามพระอาจารย์นะครับอ่าทุกคนต้องการอ่าจะไปถึงขั้นที่ว่าปรินิพพานใช่ไหมครับ
อืมอืม
ถ้าผมอยากรู้ว่าอ่าถ้าเราไปถึงจุดนั้นแล้วครับมันอ่ามันคืออะไรแล้วมันเป็นอย่างไรครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ต้องไปดูในผังนี้เป้าหมายของพระพุทธเจ้าเนี่ยให้เรากลับไปสู่สิ่งนี้ คืออสังขตาธาตุ คือธาตุแปลว่าธาตุที่ไม่มีอะไรไปปรุงแต่งมันได้ อสังขตาธาตุเนี่ย อีกชื่อหนึ่งของมันคือนิพพานธาตุยาธาตุที่ดับเย็นก็คือนิพพานธาตุหรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าอมตะแปลว่าไม่ตาย คุณสมบัติของธาตุนี้มีสามอย่างณอุปาโทปัญญายติแปลว่าไม่ปรากฏมีการเกิดณแปลว่าไม่ อุปาโทแปลว่าเกิดปัญญายติแปลว่าปรากฏไม่เกิดปรากฏก็คือไม่มีการเกิดณวโยปัญญายติ ไม่ปรากฏมีการเสื่อมอันที่สามณทิตตสะอัญญตตังปัญญายติ เมื่อมันตั้งอยู่เนี่ยมันไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ มันเป็นภาวะหนึ่งเดียวที่นิ่งสนิท แต่รู้ทุกเรื่องและสภาวะตัวนี้คือสภาวะสภาวะเดิมของพวกเราทุกคน ทุกคนมีสภาวะนี้ แต่นั้นการได้นิพพานไม่ใช่ไปได้อะไรมา ไม่ได้ได้อะไรใหม่มาแต่เป็นการกลับเข้าไปสู่สภาพเดิมของตัวเอง ที่เป็นธาตุที่ไม่ตาย แต่เรามาหลงยึดธรรมธาตุที่ตายคือหลงยึดสังคตาธาตุตัวนี้สังคตาธาตุตัวนี้คืออันเดียวกันกับขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารแล้วก็วิญญาณ นี่อันเดียวกันกับสังคตาธาตุ และอันเดียวกันกับสิ่งที่พระเจ้าตรัสอีกอันหนึ่งคือสิ่งที่มีการเกิดสิ่งที่เกิดสิ่งที่เป็นที่ถูกอะไรทำที่ถูกอะไรปรุงอันเดียวกันพระองค์ยืนยันว่าอัตถิอัตถินี้แปลว่ามี มีหรือมีอยู่ ดังนั้นพระองค์ก็ยืนยันโดยนัยยะตรงข้ามว่ามีอยู่เหมือนกันนะ อชาตังคือไม่เกิดอภูตังแปลว่าไม่เป็น อากตังคือไม่ถูกอะไรทำอสังขตังคือไม่ถูกอะไรปรุงยืนยันว่ามีเหมือนกันธาตุนี้มี ธาตุที่ไม่เกิดเนี่ยมีและธาตุที่เกิดก็มี ดังนั้นระบบใหญ่ๆมีสองระบบคือธาตุที่เกิดกับไม่เกิด แค่นั้นเอง วันนี้เรากำลังเวียนอยู่ในธาตุที่เกิดธาตุที่เกิดเนี่ยมีห้าธาตุคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ และมีสามคติสามภพคือกามภพรูปภพอรูปภพ หรือแบ่งเป็นคติห้าก็คือ นรกกำเนิดสารเปรตวิสัยมนุษย์เทวดา สัตว์กำลังเวียนเกิดเวียนตายในห้าคตินี้ นี่คือภาพรวมทั้งหมด ดังนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยจึงให้สลัดคืนธาตุที่เกิดที่ตาย แล้วให้กลับมาสู่ธาตุเดิมของเราทุกคน ซึ่งเป็นธาตุที่ไม่ตาย แต่ทำไมไปหลงตรงนั้นล่ะ เพราะอวิชชาความไม่รู้ ก็เลยหลง เมื่อหายหลงเมื่อใด อวิชชาจางคลายและหมดไปเมื่อใด หายหลงก็กลับมาสู่สภาพเดิม คือได้นิพพาน พระองค์จะเปรียบเหมือนอะไร พระองค์เปรียบเหมือนกุมารหรือกุมารีน้อยๆ ที่กำลังเล่นเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินและทราย พระองค์เปรียบขันธ์ห้าเนี่ยเหมือนเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดิน ตราบใดที่กุมารกุมารีเนี่ย ยังมีฉันทะ พอใจ ราคะกำหนัด นันทิ แปลว่าเพลิน ตัณหา คือความอยาก ในเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดิน เขาย่อมอาลัย เวลาโยมเล่นปั้นดินปั้นทรายเนี่ย ขณะกำลังเล่นสนุกอยู่เนี่ย มีใครมาเตะ ให้พังเนี่ย โมโหไหม โมโห เห็นนะ เราจะเสียดาย เราจะอาลัย พระองค์บอกว่า แต่เมื่อใดที่ฉันทะ ราคะนันทิตัณหาไปปราดแล้ว คือหมดไปแล้ว กุมารกุมารีน้อยๆนั้น ย่อมไม่อาลัยเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดิน เขาย่อมเรี่ยรายกระจัดกระจายเรือนน้อยๆด้วยมือและเท้าของเขา เห็นนะ ไม่ต้องใครพังหรอก ตัวเองพังเองเลย พระองค์ก็บอกว่า เธอจงทำลายขันธ์ห้าเนี่ยให้ถูกวิธี จงขจัดขันธ์ห้าให้ถูกวิธี เพราะความสิ้นไปแห่งตัณหาคือนิพพาน ทำยังไงก็ได้ให้ความอยากในรูปเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยมันหมด เธอก็จะอิสระ เพราะถึงจะไม่หมดยังไงร้อยกว่าปีก็หมดอยู่ดี เราจะยึดว่าลูกเป็นเราขนาดไหนก็ตามโยมก็อยู่ได้แค่ร้อยกว่าปี ยังไงก็ต้องทิ้ง ดังนั้นเราก็เพิ่มคุณธรรมปฏิบัติธรรมเนี่ยค่อยๆจางคลายไปเรื่อยๆ มันก็จะไปอยู่ในฆราวาสชั้นเลิศข้อที่สี่ คือหนึ่งคือโยมหากินเป็นธรรมโดยไม่เครียดคัดแล้ว โยมทำตนให้เป็นสุขอิ่มหนำ โยมแบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญ ข้อที่สี่คือพระองค์บอกว่าไม่กำหนัดไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลง มีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้น โยมมีรถมีบ้านมีของดีมีลาภยศสรรเสริญมีได้ แต่อย่าติดมัน แค่นั้นเอง โยมอยู่กับมันได้บริโภคสิ่งเหล่านั้นได้ นี่คือฆราวาสชั้นเลิศชั้นประเสริฐชั้นบวรชั้นสูงสุดกว่าฆราวาสทั้งหลายในโลก พระองค์เปรียบเหมือนเนื้อที่นอนจมบ่วงแต่ไม่ติดบ่วง เมื่อนายพรานมาเข้ามาถึงก็กระโดดออกจากบ่วง เพราะโยมมีองค์ความรู้ มีการฝึกฝนตนเองเป็นระยะ ใช่ไหม นั้นเมื่อความตายมาถึงความแก่ความเจ็บความตายมาถึงโยมก็ไม่ทุกข์ เพราะโยมมีสรณะและมีที่พึ่ง รู้ที่ไปของตัวเองละ โยมก็ไม่เดือดร้อนในชีวิต สิ่งของจะเสียไปจะอะไรไปโยมก็อ๋อเป็นธรรมดา มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ ยศจะหมดไปก็ไม่เดือดร้อนลาภจะหมดไปก็ไม่เดือดร้อน โยมก็จิตโยมก็เป็นกลางๆเห็นไหมความทุกข์โยมก็น้อยลงเห็นไหม คนจนก็ทุกข์คนรวยก็ทุกข์พระเจ้าจักรพรรดิก็ทุกข์ท้าวสักกะก็ทุกข์นะ เทวดาทุกข์หมด การเกิดเป็นทุกข์หมดเลย ไม่ว่าจะเทวดาชั้นไหนมีทุกข์หมดเลย ทุกข์คนละแบบแค่นั้นเองถ้าเทวดาไม่ทุกข์ทำไมก่อนตายเทวดาจะปรารถนามาเป็นมนุษย์ ทราบไหมว่ามนุษย์เป็นสุคติของเทวดาเทวดาอยากเกิดเป็นมนุษย์ไอ้มนุษย์อยากไปเกิดเป็นเทวดาไอ้เทวดาอยากมาเกิดเป็นมนุษย์ นะมันดีกันคนละอย่างไง พอตัวเองไปเป็นเทวดาจริงๆแล้วโอ้โหทุกข์เว้ย ไม่ไหวแล้วมาเกิดเป็นมนุษย์ดีกว่า เนี่ยนั้นก่อนตายเทวดาพระพุทธเจ้าบอกเทวดาจะปรารถนาสามอย่าง หนึ่งขอให้ไปสู่สุคติสองขอให้ได้ลาภสามลาภที่ได้แล้วเนี่ยขอให้ไม่เสื่อมไป อย่าให้เสื่อมจากลาภที่ได้ดีแล้ว ภิกขุก็เลยถามพระพุทธเจ้าว่าอะไรคือสุคติของเทวดาเพราะเทวดามันก็สูงแล้วนะพระเจ้าบอกว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์นั่นแหละคือส่วนแห่งการไปสู่สุคติของเทวดา นี่นั้นก่อนตายเทวดาจะปรารถนาอยากได้เป็นมนุษย์ เวลาเทวดาจะตายจะมีอาการห้าอย่าง เสื้อผ้าอาภรณ์จะเศร้าหมองดอกไม้จะเหี่ยวเฉา ผิวพรรณจะเศร้าหมองเหงื่อจะไหลออกจากรักแร้ เทวดาจะไม่ยินดีในทิพอาสน์ของตนไอ้เทวดาคนอื่นเห็นอาการเทวดานี่ไอ้นี่ตายแน่ละมันมีอาการห้าละ ก็จะเข้ามาปลอบใจว่าขอให้ท่านไปสู่สุคตินะ ขอให้ท่านได้ลาภนะ ขอให้ท่านตั้งมั่นในลาภที่ได้ดีแล้วนะ ภิกขุก็เลยถามไล่ทีละข้อว่า อะไรคือสุคติคือมนุษย์ อะไรคือการได้ลาภพระองค์บอกว่าการได้มามีศรัทธาในคำสอนของตถาคตที่ตรัสไว้ดีแล้วนี้คือส่วนแห่งการได้ลาภ ดังนั้นถ้าโยมไม่เคยได้ยินได้ฟังพุทธวจนะหรือตถาคตภาสิตาเนี่ยนั่นคือโยมยังไม่มีลาภเลย จัดเป็นคนตาบอด หรือตาบอดหนึ่งข้างเพราะโยมอาจจะได้หนึ่งข้างคือได้โภคทรัพย์ในมนุษย์แต่โยมจะไม่ได้อริยทรัพย์ เรียกว่ายังตาบอดหนึ่งข้าง แต่ถ้าโยมโยมได้ทรัพย์ของมนุษย์ด้วยได้ทรัพย์ของผู้เจ้าด้วยเรียกว่าโยมเป็นผู้มีจักขุดีตาดีสองข้าง นี่ผู้เจ้าจะเปรียบเทียบไว้ ดังนั้นการได้ศรัทธาในคำสอนตถาคตเนี่ย ชื่อว่าโยมได้ลาภและเป็นลาภที่ไม่มีใครแย่งได้ด้วย ข้อที่สามคืออะไรภิกขุถามพระพุทธเจ้า การไม่เสื่อมจากลาภที่ได้ดีแล้วคือการที่จะต้องไม่มีสมณะ พราหมณ์เทพมารพรหม หรือใครๆในโลกดึงศรัทธาเราออกจากพระเจ้าได้ เรามาเกิดบนโลกเนี่ยเดี๋ยวคนก็แนะนำไอ้นี่แนะนำอันโน้นแนะนำอันนี้ ให้เราเขวจากพระพุทธเจ้า ให้เราไปวิ่งบูชาโน่นบูชานี้วุ่นวายไปหมดเลย นิยมโดนดึงไปละใช่ไหมแต่ถ้าโยมมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่หวั่นไหว ไม่สนใจ ไม่มีใครดึงไปได้ ศรัทธาของโยมไม่หวั่นไหว โยมก็กำลังเข้าสู่ความเป็นโสดาบัน เพราะโสดาบันอย่างน้อยมีความมีคุณสมบัติสามอย่างละ และถ้าโยมเพิ่มศีลห้าอีกข้อหนึ่งโยมก็เป็นโสตาปัตติผลพยากรณ์ตัวเองได้เลย เห็นไหม นั้นอันนี้เป็นสิ่งที่เทวดาเขาปรารถนาแต่นั้นมนุษย์เทวดานี่พอกันนะพอกัน แลกกันไปแลกกันมาถือว่าเป็นสุคติทั้งคู่ มีดีกันคนละอย่าง ดีของมนุษย์สามอย่างที่เทวดาอยากได้คืออะไร หนึ่งเป็นผู้มีสติ สองมีความกล้าหาญ สามมีการประพฤติพรหมจรรย์ที่เยี่ยมยอดเทวดาเนี่ย speed ไม่ได้แต่มนุษย์เนี่ย speed ในการประพฤติปฏิบัติได้ เร่งความเพียรได้จนถึงอรหันต์ได้ทั้งหมดอยู่ที่เราจะใช้หรือเปล่าแต่เท่ากับเราเนี่ยเกิดอยู่ในภพที่มีศักยภาพที่จะเป็นอรหันต์ได้ วิธีในการเป็นอรหันต์แบบง่ายๆเลยพระเจ้าบอกว่าทำยังไงไม่ให้อกุศลมีในใจแม้เท่าปลายขนทรายไปสัมผัสบุคคลนั้นจะปรินิพพานในปัจจุบันแน่นอน โยมทำยังไงก็ได้ วิธีทำก็คืออยู่กับลม จิตอยู่กับกายเรื่อยๆคิดเรื่องกุศล คิดอะไรก็ตามอย่าคิดอกุศล ถ้าไม่มีอกุศลเลยแม้ชั่วเสี้ยววินาทีคือพระองค์ใช้คำว่าแม้เท่าปลายขนทรายเนี่ยคือขนสัตว์ไปแตะนิดนึงเนี่ย คนเนี้ยยังไงก็ปรินิพพานในปัจจุบันเห็นไหม เหลือความเพียรอย่างเดียวแล้วโยมรู้เทคนิคอย่างเงี้ยพระเจ้าบอกไว้แล้วก็เหลือความเพียร เราก็อยู่กับลมเรื่อยๆอยู่กับลมอยู่กับลมอยู่กับลม วันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงโยมอยู่กับลมหนึ่งชั่วโมง อกุศลหายไปหนึ่งชั่วโมง เหลือยี่สิบสามพอโยมทำมาห้าอ่ะอกุศลหดไปพอโยมทำยี่สิบสามชั่วโมงอกุศลเหลือแค่หนึ่งชั่วโมงใช่ไหมนี่ พอหมดเกลี้ยงปริพานแน่นอน ไม่มีอะไรซับซ้อนเลย เห็นนะ ก็ฝึกอยู่กับลมหายใจแค่นั้น มรรคผลได้แน่นอน เข้าใจนะ นั้นทุกสิ่งเนี่ยที่บอกมาเนี่ยเป็นพระสูตรหมดเลยมันไม่มีข้อผิดไงโยม มันไม่ใช่คำพูดของอาจารย์โน้นอาจารย์นี้อาจารย์นี้ที่เรายังต้องเอ๊ะเคลือบแคลงมานั่งคิดใช่หรือเปล่าอะไรแต่นี่คือพุทธวจนะ ประเด็นอื่นมีไหมเชิญเนี่ย
กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์ คือจริงๆฟังพระอาจารย์เนี่ยก็ดูเหมือนเป็นเรื่องง่ายมากแต่ว่าตอนที่
อืม
ปฏิบัตินั่งดูนั่งแค่อยู่กับลมเนี่ยบางทีสมมติว่านั่งอยู่ชั่วโมงนึงเนี่ยอกุศลมันก็อาจจะเต็มชั่วโมงก็ได้ค่ะพระอาจารย์แล้วก็เหมือนตอนที่ฟังพระอาจารย์เทศนาธรรมตอนต้นชั่วโมงเนี่ยเอ่อก็บอกว่าจริงๆเนี่ยแค่อารมณ์ของจิตเนี่ยมันเป็นอกุศลเนี่ยมีความพอใจไม่พอใจเกิดขึ้นเนี่ยพวกนี้เนี่ยมันก็เป็นการที่เราสร้างภพสร้างชาติไปเรียบร้อยแล้ว
อืมอืม อืม
ทีนี้ในขณะที่เรากำลังปฏิบัติภาวนาอยู่เนี่ยค่ะเวลาที่เราบางทีเนี่ยเราก็รู้ตัวเร็วนะคะพระอาจารย์
อืม
บางทีเนี่ยเราก็ไม่ได้รู้ตัวเร็วขนาดนั้น
อืม
จิตเนี่ยมันก็ปรุงแต่งไปเรื่อยๆแล้วก็เกิดอารมณ์บ้างอาจจะเป็นเบื่อไม่พอใจ
อืม
ดันไปคิดถึงเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรพวกนี้
อืม
เท่ากับว่าตอนที่เราปฏิบัติธรรมในหนึ่งชั่วโมงนั้นเนี่ย
อืม
บางทีมันอาจจะเป็นการที่เราก็เข้าไปสร้างภพสร้างชาติโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้ว
ถูกต้อง
การที่เรามีกำลังของสมาธิเพียงแค่เสี้ยววินาทีเดียวในการที่เราแค่รู้ตัวขึ้นมาแล้วตัดเรื่องตรงนั้นไปเนี่ยตรงนั้นกุศลก็เกิดใช่ไหมเจ้าคะ
อืม สุดยอดกุศลแล้ว ซึ่งอืมซึ่งพระเจ้าบอกแค่ลัดนิ้วมือก็สุดยอดละ
แต่ว่า เพียงแต่ว่าเราก็คือแค่ต้องใช้ความเพียรในการที่จะฝึกว่าอ่ะอย่างสมมติว่าหนึ่งชั่วโมงเนี่ยในขณะที่ปฏิบัติเรารู้ตัวแล้วว่าถ้าเราเทียบกันเลยเนี่ยการที่เราจะรู้เนื้อรู้ตัวจริงๆเนี่ย
อ่า
มันน้อยมากเทียบกับอกุศลที่มันเกิดขึ้น
ถูกต้องเป็นทุกคนคนที่เป็นพระอรหันต์ก็เป็นอย่างนี้มาก่อนไม่ต้องกังวล พระอรหันต์มาจากปุถุชนคนเลวนี่แหละซึ่งพระเจ้าบอกทุกคนเลยในโลกเนี้ยทั้งเทวดาอะไรเนี่ย เคยเป็นฆาตกรมาแล้วทั้งหมดเคยฆ่าคนมาแล้ว พระเจ้าบอกพวกเราทุกคนเนี่ยเคยเกิดเป็นโจรฆ่าชาวบ้าน แล้วถูกเขาจับได้นำไปฆ่าตัดคอ บ่อยครั้งจนเลือดที่ไหลออกจากคอเธอ น้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่ได้มากกว่าเลยน้ำในมหาสมุทรมากกว่าเลือดที่ไหลออกจากคอเก็บสะสมชาติที่เราเป็นโจรเนี่ยแล้วถูกจับได้แล้วถูกฆ่าตัดคอเนี่ยโอ้โห สังสารวัฏเนี่ยยาวไกล พุทธเจ้าบอกทุกคนเคยเกิดเป็นโจรปล้นชาวบ้านแล้วถูกเขาจับได้นำไปฆ่าตัดคอเลือดที่ไหลออกจากคอเธอสมัยเป็นโจรปล้นชาวบ้าน น้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่ได้มากกว่าเลยไล่ไปเรื่องการผิดศีลห้าทีละก้อนอย่างเงี้ยนั้นพวกเรามีดีมีเลว ทั้งสองก้อน เรียกอกุศลมูลและกุศลมูล ตลอดสังสารวัฏดีเลวในร้อยปีที่เราทำชาติเนี้ย แค่เศษเสี้ยว ส่งผลอะไรไม่ได้มาก เว้นแต่เป็นดีเลวที่เป็นกรรมหนักเช่นถ้าทำเลวอนันตริยกรรมอันเนี้ยกุศลมูลล้ม ไปรับตรงนี้ก่อน แต่ถ้าทำกรรมดีที่เป็นคุณธรรมอริยบุคคล อกุศลมูลล้มปณิพานก่อน นั้นมันอยู่ที่น้ำหนักด้วยดีเลวเนี่ยพระเจ้าจะเป็นคนเปรียบเทียบน้ำหนักให้ ทั้งหมด ดังนั้นอยู่ที่เราเนี่ยมีสุตตะเลือกไหม นั้นเราต้องเลือก และเราจริงๆไม่ต้องกังวลเลยเรื่องพวกนี้ พระพุทธเจ้าก็เป็นพระเจ้าเป็นพระองค์จึงบัญญัติว่าจิตนี้เป็นละหูปริวัตตังแปลว่าเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วแสดงว่าจิตพระเจ้าก็ฟุ้ง แต่ท่านไม่ไปเป็นจิตซะเองไงเพราะท่านเป็นคนที่ดูจิตและจิตไม่ใช่ของเรานั้นถ้าโยมเปลี่ยนมุมเป็นปัญญาพลิกนิดเดียว ว่าเฮ้ยจิตไม่ใช่ของเรามันฟุ้งก็ฟุ้งสิมันอกุศลก็อกุศลเราไม่ได้คิดแต่เพราะกรรมในอดีตมันทำให้เราเป็นอย่างนั้น เราก็ปล่อยวาง แล้วเราก็กลับมารู้ลมหายใจเหมือนเดิม นั่นคือสิ่งที่เราทำได้แต่ตรงนั้นคือสิ่งที่ไม่ใช่เรามันทำไงเพราะเรากำลังปฏิเสธว่าสิ่งทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เรานั้นจริงๆไม่มีใครทำกรรมไม่มีใครรับกรรมกรรมมีเพราะเรายึด ถ้าเราไม่ยึดกรรมไม่มี ระบบของกรรมมีเพราะสัตว์ยึดถ้าสัตว์ปล่อยวางระบบของกรรมก็เป็นระบบของกรรมเพราะระบบของกรรมไม่ใช่ของใคร กรรมไม่ใช่ของใครกรรมเป็นธาตุตามธรรมชาติ ถ้าเข้าใจให้ถูกกรรมไม่มีเห็นไหม การหลุดออกจากกรรมเนี่ยเป็นการเดินออกจากวงจรของกรรม ไม่ใช่วนอยู่ในกรรม ถ้าวนอยู่ในกรรมมันไปแก้อะไรเนี่ยไม่ไม่พ้นไม่หมด ดังนั้นถ้าไม่รู้จักมรรคมีองค์แปด ไม่มีทางพ้นระบบของกรรมไปได้ เหมือนเงาเลยตามตัวไปตลอดเลยเนี่ย
แบบนี้ใช่เรียกว่าการวางอุเบกขาด้วยไหมคะพระอาจารย์
ถูกต้อง ก่อนจะหลุดเนี่ยต้องวางอุเบกขาก่อน อุเบกขาจะเป็นตัวทำให้โยมเนี่ยวางสุขกับทุกข์ได้ นั้นถ้าโยมไม่อยู่อุเบกขาโยมจะวางสุขกับทุกข์ไม่ได้ แต่อุเบกขาก็ไม่ใช่นิพพาน เมื่อโยมวางอุเบกขาได้แล้วโยมเก่งมาระดับหนึ่งแล้ว ต่อไปโยมต้องเห็นอุเบกขาเกิดดับ อุเบกขาก็ไม่เที่ยง มีความเสื่อมไปสิ้นไปเป็นธรรมดา อันเนี้ยปรินิพพาน อุเบกขาเป็นสิ่งที่ต้องทำแต่ยึดไม่ได้ การไม่ยึดอุเบกขาคือเห็นความเสื่อมของมัน เห็นความจางคลายและความดับ แต่ต้องอยู่กับมัน พระอรหันต์ก็ต้องอยู่กับอุเบกขา พระเจ้าเองก็ต้องอยู่กับอุเบกขา แต่ท่านไม่ยึด หลักการมีแค่นั้นนะ ถ้าโยมศึกษาคำพระเจ้าเนี่ยสนุกโยม มันมีแต่เรื่องจริงไง แล้วเราจะรู้มากขึ้นมากขึ้น
พระอาจารย์ครับขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งครับพระอาจารย์ครับแล้วการเจริญเมตตาเพียงชั่วลัดนิ้วมือครับ
เชื่อ อืม
ที่บอกว่าจะมีการแผ่เมตตาไปยังทิศทั้งสี่
อืม
อย่างทิศทั้งสี่อย่างเงี้ยคือคืออะไรบ้างแล้วก็จะมีวิธีในการแผ่ยังไงจะจะจะมีวิธีที่แบบ
อืม
อธิบายให้แบบ ทางโยมได้ฟังแล้วรู้สึกว่ามันเข้าใจได้ยังไงบ้างครับพระอาจารย์ครับ
อืม คือเมตตาเนี่ยก็มันยังไม่เป็นธรรมที่ที่ได้มรรคผลนิพพานไงแต่ดีไหมดี ดีไหมดีแต่ยังไม่สุดยังไม่จบ ดังนั้นการการเจริญเมตตาเนี่ยพระองค์ให้รู้ว่าเมตตาเนี่ยก็เป็นธรรมเครื่องปรุงแต่ง มีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ดังนั้นการแผ่เมตตาเนี่ยอานิสงส์จะได้แบบโลกโลก ก็คือหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขไม่ฝันร้าย เป็นที่รักของพวกมนุษย์เป็นที่รักของพวกอมนุษย์ไฟก็ดียาพิษก็ดีศาสตราก็ดีไม่ต้องบุคคลนั้นมีสีหน้าผุดพองไม่หลงเมื่อกระทำกาละถ้ายังไม่บรรลุคุณวิเศษที่ยิ่งขึ้นไปจะไปบังเกิดในพรหมโลก ทำสมาธิได้รวดเร็วขึ้นอย่างเงี้ย ซึ่งอานิสงส์พวกเนี้ยเราไม่ไม่ได้ก็ได้ไม่เป็นไร ดังนั้นแผ่เมตตาเนี่ยหลักการคืออกุศลต้องไม่มี แค่โยมไม่มีอกุศลคือการปฏิบัติเบียดเบียน จิตโยมมีกำลังในการแผ่เมตตาแล้ว ดังนั้นการจะแผ่เมตตานั้นอันดับแรกต้องอยู่กับลมไม่ให้ใจมีอกุศลก่อน จากนั้นจิตจะมีกำลังพอมีจิตกำลังจิตมีกำลังแล้วเนี่ยพระองค์ให้ทำจิตประกอบด้วยเมตตา เหมือนเรานึกสงสารสัตว์ตัวใดตัวหนึ่งอย่างเงี้ยนะคล้ายๆกัน แล้วเราก็ให้อย่างไม่มีประมาณ ไม่ต้องจำกัดว่านี่ญาติฉันนี่ญาติคนโน้นคนนี้เราแผ่ทั่วโลกธาตุทั้งหมด ทิศทั้งสี่ก็คือทุกทิศทั้งหมดเลย ไปทิศทั้งสี่เบื้องบนเบื้องต่ำเบื้องขวางอย่างนี้ตัวแผ่เมตตาเนี่ยได้อานิสงส์มากเยอะแล้วก็ถึงกับกับทุกสรรพสัตว์แต่ตัวอุทิศตัวทานเนี่ย จะไม่ค่อยถึงจะมีกรอบจำกัด ดังนั้นแผ่เมตตาเนี่ย work สุด ดีกว่าเพื่อนแต่ดีกว่านั้นคือเห็นความไม่เที่ยงแผ่เมตตาเนี่ยพระองค์เปรียบเทียบใช้สูดดมของหอม แต่เห็นไม่เที่ยงเนี่ยใช้ลัดนิ้วมือปุ๊บนิดเดียว ถ้าโยมเห็นชั่วขณะจิตเดียวว่าโอ้ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี่ยไม่เที่ยงแปรเปลี่ยนรูปนามไม่มีอะไรเที่ยง นี่คือสุดยอดนี่คือการก้าวข้ามพ้นปุถุชนภูมิ แค่มีความเชื่อตรงเนี้ย มีความเชื่อมีจิตน้อมไปเนี่ยพระองค์จะเรียกบุคคลนั้นว่าสัทธานุสาลีผู้แล่นไปตามศรัทธาแค่เนี้ยโยมมีคุณสมบัติแค่เนี้ยโยมพ้นจากปุถุชนแล้วนะ และคนคนนี้จะไม่ตายก่อนได้โสตาปัตติผล ยังไงคนนี้ต้องได้โสตาปัตติผลก่อนตายเห็นนะ ดังนั้นเนี่ยอะไรที่ง่ายๆอย่างเงี้ยโยมเชื่อในความไม่เที่ยง เชื่อในการเกิดการดับสัจจะความจริงของโลกจบแล้วทุกอย่าง ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงทิฏฐิความเห็นของโยมแบบนี้ได้ เพราะมันคือความจริงที่โยมหยิบอะไรมาล่ะต้นไม้เกิดตายไหมเกิดตายคนเกิดตายไหม สัตว์เกิดตายไหม สุขที่ทุกคนมีอยู่เกิดดับไหมเกิดดับเราได้สุขวันนี้ก็เกิดดับไม่มีใครสุขแช่ทั้งวัน ไม่มีใครทุกข์แช่ทั้งวันทุกข์ก็เกิดดับ ถ้าโยมปล่อยวางสุขได้โยมก็ปล่อยวางทุกข์ได้แต่คนเนี่ยจะยึดสุขแต่ไม่อยากได้ทุกข์ แต่มันเป็นเวทนาอันเดียวกันพอติดอันนี้มันก็ติดอันนี้พ่วงกันมาด้วยไง อืมแต่ถามว่าเวลาเราปล่อยสุขเรากลัวเราไม่ได้เสพสุขเหรอไม่เป็นไร เราเป็นเนื้อที่นอนจมบ่วงแต่ไม่ติดบ่วงได้ไงพุทธเจ้าก็บอกแล้วเธอเพียบพร้อมด้วยโภคทรัพย์ทางโลกเนี่ยได้หมด แต่ไม่ติดมัน มันเป็นสิ่งที่ทำได้ไง มันไม่ใช่ว่าคนจะต้องมาบวชหมดจะต้องเป็นคนจนหมดไม่จำเป็น แต่โยมต้องมีสุตตะมีองค์ความรู้ว่าโยมจะต้องมีอะไรประกอบเช่นมีศรัทธาในพระเจ้า มีศีลห้ามีสุตตะคือฟังมากฟังบ่อย มีจาคะมีปัญญาจบแล้วห้าอย่าง โยมจะเป็นคนที่เอาดีทั้งฝ่ายโลกและฝ่ายธรรมได้คู่กันเลย เวลาตายปรินิพพานหรือเป็นโสดาบันคุ้มแล้วเพราะการที่โยมตายไปเนี่ยดินมหาปฐพีไงทุกขติ เสี่ยงมาก และจะได้เกิดเป็นมนุษย์อีกทีพระเจ้าองค์หน้าเกิดโอ้โห ยาวเหยียดเลย ระหว่างนั้นไปรอไหนสามคติข้างล่างเสียส่วนใหญ่ ยังไงก็ต้องได้ได้พบท้าวสักกะยังไม่รอดเลยแล้วเราจะรอดไหมเนี่ยใช่ไหมอ่าเพราะนั้นแค่นี้เองโยมมีเชื่อในพระเจ้าศีลห้า ศีลห้าไม่ครบก็ยังได้เลยพระเจ้ามีคุณธรรมอย่างอื่นมาทดแทนไงใช่ไหม อ่าสุตตะฟังมากจาคะ วางจิตถูกต้องทานจะเศร้าหมองทานจะปานีตมากหรือน้อยไม่สนใจ วางจิตถูกต้องจบแล้วเห็นนะปัญญาแค่เนี้ย ห้าอย่างเหตุสมปรารถนาและการได้อริยบุคคลอย่างอื่นไม่ต้องไปสนใจ สบายๆนั้นถ้าเรามีมีองค์ความรู้เนี่ยโยมใช้ชีวิตง่ายสบายไม่ซีเรียส แล้วก็อยู่กับชีวิตแบบมีความสุขเพราะเราก็อยู่กับโภคทรัพย์ของเราได้ไม่ได้ขวางกั้นคนที่คิดว่าขวางกั้นคือเขาไม่มีองค์ความรู้แค่นั้นเองอ่าคิดว่าคงได้ความรู้กันพอสมควรนะ สุดท้ายนี้ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาสั่งสมสุตตะในคำของตถาคต กระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผูสูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ และมาประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ ก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระศาสดาได้ทรงบัญญัติไว้ คือเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ได้ความเป็นโสดาบันสำเร็จมรรคผลนิพพาน ในอนาคตการอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเถิด